สวัสดีค่ะนักเรียนพบกับคุณครูยุพาพรมิตรสุวรรณหรือคุณครูยุอีกครั้งนะคะ ในวิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่สามค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนในชุดกิจกรรมการเรียนรู้พัฒนาการคิดวิเคราะห์เล่มที่สองนะคะ ให้นักเรียนดูในแบบฝึกหัดหน้าหนึ่งร้อยเก้าสิบ ถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบสองค่ะ วันนี้คุณครูจะมาเฉลยแบบทดสอบชุดที่สอง ข้อที่ ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบ และชุดที่สาม ข้อที่หนึ่งถึงสอง แสดงวิธีทำค่ะ เรามาดูจุดประสงค์กันก่อนนะคะ เพื่อให้สามารถฝึกฝนและทบทวนแบบทดสอบได้ถูกต้องค่ะ ให้นักเรียนมาดูแบบทดสอบชุดที่สองเลยนะคะ หน้าหนึ่งร้อยเก้าสิบนะคะ คำสั่ง เติมคำตอบลงในช่องว่าง มาเริ่มที่ข้อ ยี่สิบเอ็ด เลยค่ะ สุดาออกจากบ้านไปทำงานเวลา เจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีและกลับถึงบ้านเวลา สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาที สุดาใช้เวลาอยู่นอกบ้านกี่ชั่วโมงกี่นาที อ่า ข้อนี้นะคะ ให้นักเรียนนำเวลาที่อยู่ ถึง นะคะ กลับถึงบ้านเป็นตัวตั้ง และเวลาที่ออกไปทำงานเป็นตัวลบก็คือ สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาทีเป็นตัวตั้ง เจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีเป็นตัวลบค่ะ อ่า มาลบกันนะคะ ดังนี้ ในเรื่องของนาฬิกา เริ่มลบค่ะ ในหน่วยนาที สิบห้า นาที ลบ สี่สิบห้า นาที ลบไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นต้องไปยืมชั่วโมงมา ยืมมา หนึ่ง ชั่วโมง หนึ่ง ชั่วโมงที่ยืมมาเท่ากับ หกสิบ นาที บวกกับ สิบห้า นาทีที่มีอยู่เดิม เท่ากับ เจ็ดสิบห้า นาที เจ็ดสิบห้า นาที ลบออกไป สี่สิบห้า นาที ก็จะเหลือเท่ากับ นะคะ สามสิบ นาทีค่ะ ต่อไปในช่องชั่วโมงนะคะ สิบเจ็ด ชั่วโมง ลบออกไป เจ็ด ก็จะเหลือเท่ากับ สิบ ค่ะ เพราะฉะนั้นสุดาใช้เวลาอยู่นอกบ้าน สิบ ชั่วโมง สามสิบ นาที เป็นคำตอบนะคะ ต่อไปข้อที่สิบสองค่ะ ตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกายี่สิบห้านาที ถึงเวลา แปดนาฬิกาห้านาที คิดเป็นเวลา กี่นาทีอ้าวนะคะ เหมือนเดิมค่ะ เอาเวลาที่ถึงเป็นตัวตั้ง นะคะ ก็คือ แปดนาฬิกาห้านาที ลบ เจ็ดนาฬิกายี่สิบห้านาที อ่า เรื่องนาฬิกานะคะ ลบดังนี้ ลบในหน่วยนาทีก่อนค่ะ ห้านาที ลบออกไป ยี่สิบห้านาที ลบไม่ได้ ไปยืมหน่วยชั่วโมงมานะคะ ยืมมา หนึ่งชั่วโมงเท่ากับ หกสิบ นาที บวกกับ ห้า นาทีที่มีอยู่เดิมก็กลายเป็น หกสิบห้า นาที หกสิบห้า นาที ลบออกไป ยี่สิบห้า นาที ในช่องนาทีก็จะเหลือ สี่สิบ นาที นะคะ ส่วนในช่องชั่วโมง ตอนนี้เหลือ เจ็ด ชั่วโมงแล้ว ลบออกไป เจ็ด ก็จะเหลือ ศูนย์ นะคะ ไม่ต้องเขียนก็ได้ เพราะฉะนั้น ตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกายี่สิบห้านาที ถึงเวลา แปดนาฬิกาห้านาที คิดเป็นเวลา สี่สิบ นาทีค่ะ ต่อไปข้อ ยี่สิบสาม ค่ะ รถไฟขบวนด่วน แปดสาม เดินทางออกจากสถานีรถไฟหัวลำโพงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้านาที และถึงสถานีรถไฟราชบุรี เวลา สิบเก้านาฬิกายี่สิบสามนาที รถไฟขบวนด่วน แปดสาม ใช้เวลาเดินทาง กี่ชั่วโมง กี่นาที อันนี้ก็คิดเหมือนกันนะคะ อ่า เอาเวลาที่ถึงเป็นตัวตั้ง เอาเวลาที่ออกจากหัวลำโพงเป็นตัวลบ สิบเก้านาฬิกายี่สิบสามนาทีเป็นตัวตั้ง สิบเจ็ดนาฬิกาห้านาทีเป็นตัวลบ ลบในช่องนาทีก่อนค่ะ เริ่มลบ ยี่สิบสาม ลบออกไปห้านะคะ อ่า ลบทีละหลักค่ะ สาม ลบห้า ลบไม่ได้ ไปขอยืมมานะคะ ยืมมาหนึ่งเท่ากับสิบ บวกสามเป็นสิบสาม ลบออกไปห้าเหลือแปด ต่อไป หนึ่ง ไม่มีตัวลบ ออกไปศูนย์เหลือหนึ่งค่ะ ต่อไปในช่องชั่วโมงนะคะ สิบเก้า ลบออกไปสิบเจ็ด นะคะ เริ่มลบ เก้า ลบออกไปเจ็ด เหลือสอง หนึ่ง ลบหนึ่ง เหลือศูนย์ ไม่ต้องเขียนก็ได้ค่ะ เพราะฉะนั้น ใช้เวลาเดินทาง สองชั่วโมง สิบแปด นาทีค่ะ ต่อไปข้อที่ ยี่สิบสี่ นะคะ นุชต้องการซื้อไม้เทนนิส หนึ่งอัน ราคา สามพัน สี่ร้อยเก้าสิบ บาท โอ้ยแพงมาก นุชใช้ให้ธนบัตรชนิดราคา หนึ่งพัน บาทกับพนักงานขาย สี่ ใบ นุชจะได้รับเงินทอนกี่บาท อ่า นักเรียนต้องคิดก่อนนะคะ ไม้เทนนิส หนึ่งอัน สามพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท ให้เงินไปแบงค์พันสี่ใบ ก็เท่ากับ สี่พัน บาทนะคะ หนึ่งพัน คูณ สี่ เท่ากับ สี่พัน นะคะ อ่า เพราะฉะนั้น ลบออกไป อ่า ต่อไปนะคะ สี่พัน ลบออกไป สามพันสี่ร้อยเก้าสิบ ก็จะเหลือผลลบเท่ากับ ห้าร้อยสิบ บาท เพราะฉะนั้นนุชได้รับเงินทอน ห้าร้อยสิบ บาท ต่อไปค่ะ นักเรียนดูข้อที่ ยี่สิบห้า นะคะ รัตนามีเงิน สองหมื่นสี่พันห้าร้อยหกสิบแปด บาท อาภามีเงินมากกว่ารัตนา เก้าพันเจ็ดร้อยแปดสิบห้า บาท อาภามีเงินเท่าไหร่ อาภาก็มีมากกว่าอีกนะคะ ก็แสดงว่าหาเงินอาภาต้องนำมาบวกกันค่ะ ข้อนี้ สองหมื่นสี่พันห้าร้อยหกสิบแปด บวกกับที่อาภามีมากกว่า เก้าพันเจ็ดร้อยแปดสิบห้า เพราะฉะนั้นอาภาจะมีเงินเท่ากับ สามหมื่นสี่พันสามร้อยห้าสิบสาม บาท เติมลงไปเลยค่ะ สามหมื่นสี่พันสามร้อยห้าสิบสาม บาท ต่อไปข้อที่ ยี่สิบหก อันนี้เป็นรูปนะคะ รูปนี้มีแกนสมมาตรกี่แกน อ่าดูนะคะ แกนสมมาตรของรูปนี้มีเพียงแกนเดียวค่ะ ลากเป็นแนวตั้งตรงกลางเลยนะคะ จะทำให้สองข้างของรูปนั้น ถ้าเราพับจะทับกันสนิทนะคะ มีแกนสมมาตรหนึ่งแกนค่ะ ต่อไปข้อที่ ยี่สิบเจ็ด ค่ะ พิชยามีน้ำส้มเศษเจ็ดส่วนแปดของขวด ดื่มไปเศษสามส่วนแปดของขวด เหลือน้ำส้มเป็นเศษส่วนเท่าใดของขวดนะคะ ข้อนี้อยู่ในเรื่องเศษส่วนค่ะ นำมาลบกันนะคะ เพราะว่าดื่มไปนะคะ แล้วถามเหลือ เศษเจ็ดส่วนแปดลบออกไปเศษสามส่วนแปดส่วนเท่ากันนำเศษมาลบกันค่ะ เจ็ดลบออกไปสามเหลือสี่ส่วนใช้ตัวเดิมเขียนนะคะ ก็คือส่วนแปดข้อนี้จะเหลือน้ำส้มเท่ากับเศษสี่ส่วนแปดค่ะ ต่อไปนะคะ ดูในข้อที่ ยี่สิบแปด เลยค่ะ ในการทำถนนสายหนึ่ง วันแรกทำถนนได้ยาวเศษสี่ส่วนสิบกิโลเมตร วันที่สองทำต่ออีกเศษห้าส่วนสิบกิโลเมตร รวมสองวันทำถนนได้ทั้งหมดกี่กิโลเมตร รวมสองวันก็แสดงว่านำวันแรกและวันที่สองมาบวกกันค่ะ วันแรกทำได้เศษสี่ส่วนสิบบวกกับวันที่สองทำได้อีกเศษห้าส่วนสิบ การบวกเศษส่วนนะคะ ให้นำเศษมาบวกกัน เพราะฉะนั้นเศษสี่บวกกับเศษห้าจะได้เท่ากับเศษเก้า ส่วนตัวเดิมก็คือส่วนสิบนั่นเอง คำตอบข้อนี้คือ รวมสองวันทำถนนได้เท่ากับเศษเก้าส่วนสิบกิโลเมตร อ่า ต่อไปนะคะ คำสั่งพิจารณาตารางและตอบคำถามข้อที่ ยี่สิบเก้า ถึง สามสิบ ค่ะ เรามาดูตารางนะคะ เป็นตารางเกี่ยวกับรายจ่ายของเด็กชายสมบัติใจสะอาด ตั้งแต่วันจันทร์จนถึงวันศุกร์นะคะ อ่า เริ่มเลยนะ ตารางข้างหน้านะคะ เป็นวันต่างๆ มีตั้งแต่วันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์นะคะ ข้างหลังจะเป็นจำนวนเงินมีหน่วยเป็นบาทนะคะ เรามาดูค่ะ ว่าเด็กชายสมบัติใจสะอาดเนี่ย จ่ายในแต่ละวันเป็นยังไงบ้าง วันจันทร์ นะคะ จ่ายไป ยี่สิบห้า บาท วันอังคารจ่ายไป สิบห้า บาท วันพุธนะคะ จ่าย ไป ยี่สิบ บาท วันพฤหัสบดี จ่ายใช้จ่ายไป สี่สิบห้า บาท วันศุกร์นะคะ ใช้จ่ายไป สามสิบ บาทค่ะ อ่า เรามาตอบคำถามกันเลยนะคะ วันพฤหัสบดีเด็กชายสมบัติใจสะอาด จ่ายเงินมากกว่าวันพุธกี่บาท ให้นักเรียนมาดูค่ะ ในวันพฤหัสบดีนะคะ อ่า จ่ายไป สี่สิบห้า บาท ส่วนวันพุธ จ่ายไปแค่ ยี่สิบ บาท เพราะฉะนั้น วันพฤหัสบดีจ่ายไป สี่สิบห้า ลบออก ยี่สิบ บาทนะคะ สี่สิบห้า ลบออกไป ยี่สิบ ก็จะเหลือเท่ากับ ยี่สิบห้า บาท เพราะฉะนั้น นะคะ คำตอบข้อนี้จ่ายเงินมากกว่าวันพุธ ยี่สิบห้า บาทค่ะ ต่อไปเป็นข้อสุดท้ายแล้วนะคะ ข้อที่สามสิบค่ะ ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ เด็กชายสมบัติใจสะอาด จ่ายเงินทั้งหมดกี่บาท จ่ายเงินทั้งหมดตั้งแต่วันจันทร์จนถึงวันศุกร์ก็แสดงว่านำที่จ่ายเงินทุกวันมาบวกกันค่ะ นะคะ ยี่สิบห้า นะคะ บวกกับ สิบห้า บวกกับ ยี่สิบ บวกกับ สี่สิบห้า นะคะ วันศุกร์วันสุดท้ายบวกเพิ่มอีก สามสิบ นะคะ รวมกันทั้งหมดเท่ากับจ่ายไป หนึ่งร้อยสามสิบห้า บาทนะคะ เพราะฉะนั้นจ่ายเงินทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบห้า บาทค่ะ อ่า ต่อไปค่ะ เรามาดูแบบทดสอบชุดที่สามเลยนะคะ เป็นการแสดงวิธีทำค่ะ มีทั้งหมดสองข้อนะคะ เริ่มข้อที่หนึ่งค่ะ นักเรียนอ่านโจทย์ไปพร้อมๆกับคุณครูเลยนะคะ ร้านขายของที่ระลึก ขายตุ๊กตาชาววังได้ ยี่สิบสี่ ตัว ราคาตัวละ หนึ่งร้อย บาท ขายไม้แกะสลักเป็นรูปสัตว์ได้ เก้า ตัว ราคาตัวละ สองร้อยยี่สิบห้า บาท ร้านขายของที่ระลึก ขายได้เงินทั้งหมดเท่าไหร่ อ๋อ แสดงว่าร้านขายของที่ระลึกนี้ขายของสองอย่างนะคะ ขายตุ๊กตากับขายไม้แกะสลักนะคะ อ่า ขายตุ๊กตา ยี่สิบสี่ ตัว ราคาตัวละ หนึ่งร้อย บาท แล้วก็ขายไม้แกะสลัก เก้า ตัว ราคาตัวละ สองร้อยยี่สิบห้า บาท เพราะฉะนั้นเรามาทำดังนี้เลยค่ะ วิธีทำบรรทัดแรกเขียนว่า ร้านขายของที่ระลึก ขายตุ๊กตาชาววังตัวละ หนึ่งร้อย บาท มาดูบรรทัดต่อไปนะคะ ร้านนี้ขายไป ยี่สิบสี่ ตัว ก็เอา ยี่สิบสี่ คูณเข้าไปนะคะ ยี่สิบสี่ คูณกับ หนึ่งร้อย เริ่มรวมเป็นเงินนะคะ ทั้งหมด สองพันสี่ร้อย บาทค่ะ อันนี้ขายตุ๊กตาได้ สองพันสี่ร้อย บาทนะคะ ต่อไปร้านนี้ก็ขายไม้แกะสลักเป็นรูปสัตว์ ราคาตัวละ สองร้อยยี่สิบห้า บาท บรรทัดต่อไปค่ะ ขายได้ เก้า ตัว อ่า นะคะ นำมาคูณกันค่ะ รวมเป็นเงินทั้งหมด สองพันยี่สิบห้า บาทนะคะ บรรทัดต่อไป ให้นักเรียนเขียนว่า ร้านขายของที่ระลึกขายได้เงินทั้งหมด ก็นำเงินที่ขายตุ๊กตาได้ สองพันสี่ร้อย บาท มาบวกกับ ที่ขายไม้แกะสลักได้ สองพันยี่สิบห้า บาท นำมาบวกกันก็จะได้เท่ากับ สี่พันสี่ร้อยยี่สิบห้า บาทค่ะ นะคะ อ่า ให้นักเรียนตอบเลยค่ะ ตอบว่าร้านขายของที่ระลึกขายได้เงินทั้งหมด สี่พันสี่ร้อยยี่สิบห้า บาทค่ะ ต่อไปดูข้อที่สองเลยค่ะ ร้านค้าแห่งหนึ่งมีข้าวเหนียวอยู่ สามร้อยยี่สิบห้า กิโลกรัม ต้องการแบ่งข้าวเหนียวขายโดยนำไปใส่ถุงถุงละ ห้า กิโลกรัม และนำไปขายถุงละ เจ็ดสิบแปด บาท ร้านค้าแห่งนี้จะได้เงินทั้งหมดเท่าไหร่ นักเรียนดูนะคะ โจทย์ โจทย์บอกว่ามีข้าวเหนียวอยู่ สามร้อยยี่สิบห้า กิโลกรัม แบ่งข้าวเหนียวไปใส่ถุงถุงละ ห้า กิโลกรัม ก็คือเอาออกครั้งละห้า เพื่อจะนำไปใส่ถุงใช่ไหมคะ ก็แสดงว่าต้องนำมาหารก่อน พอหารเสร็จเราก็ได้จำนวนว่าได้ข้าวเหนียวมากี่ถุง ต่อไปนำไปขายถุงละ เจ็ดสิบแปด บาท ถุงเดียวได้เงินมา เจ็ดสิบแปด บาท ได้เงินเข้ามาครั้งละ เจ็ดสิบแปด บาท ก็แสดงว่าจะต้องเอามาคูณต่อ ข้อนี้ทำสองตอนค่ะ หารก่อนแล้วจึงจะมาคูณนะคะ อ่า มาแสดงวิธีทำกันเลยค่ะ อ่า บรรทัดแรกเขียนว่า ร้านค้าแห่งหนึ่งมีข้าวเหนียวอยู่ สามร้อยยี่สิบห้า กิโลกรัม บรรทัดต่อไปนะคะ ต้องการแบ่งขายถุงละ ห้า กิโลกรัม นำมาหารกันนะคะ บรรทัดที่สาม เขียนการหารในแนวนอนนะคะ จะได้ข้าวเหนียว ตั้งเลยค่ะ สามร้อยยี่สิบห้า หารด้วย ห้า จะได้ผลหารเท่ากับ หกสิบห้า ถุงนะคะ หลังจากนั้น นำไปขายถุงละ เจ็ดสิบแปด บาท นำมาคูณกันค่ะ คูณทีละหลักนะคะ เอาเริ่มคูณค่ะ ตัวคูณ แปด ในหลักหน่วยไปคูณกับ หกสิบห้า นะคะ เริ่มคูณนะคะ แปดคูณห้า แปด ห้า สี่สิบ ใส่ศูนย์ทด สี่ ต่อไป แปดคูณหก แปด หก สี่สิบแปด บวกอีก สี่ เป็น ห้าสิบสอง ค่ะ ผลคูณในหลักหน่วยจะได้เท่ากับ ห้ ร้อยยี่สิบ ต่อไปคูณในหลักสิบนะคะ ก่อนจะคูณใส่ศูนย์หนึ่งตัวค่ะ นำเจ็ดซึ่งอยู่ในหลักสิบไปคูณกับตัวตั้งทั้งหมด โดยคูณจากหลักหน่วยดังนี้ เจ็ดไปคูณห้า เจ็ดคูณห้าได้สามสิบห้า ใส่ห้าทดสาม ต่อไปเจ็ดคูณหก เจ็ดหก สี่สิบสอง บวกอีกสามเป็น สี่สิบห้า ผลคูณในหลักสิบจะได้เท่ากับ สี่พันห้าร้อยห้าสิบ ขั้นต่อไปนำผลคูณในหลักหน่วยกับหลักสิบมาบวกกันค่ะ เริ่มบวกค่ะ ศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์ ในหลักสิบ สองบวกห้าได้เจ็ด ในหลักร้อย ห้าบวกห้าได้สิบ ใส่ศูนย์ทดไปหนึ่งค่ะ ในหลักพัน สี่บวกกับหนึ่งทดมาเป็นห้านะคะ เพราะฉะนั้นบรรทัดต่อมาเขียนว่าร้านค้าแห่งนี้จะได้เงินทั้งหมด ห้าพันเจ็ดสิบ บาทค่ะ ตอบเลยนะคะ ตอบร้านค้าแห่งนี้จะได้เงินทั้งหมด ห้าพันเจ็ดสิบ บาท เขียนเป็นเลขไทยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูขอจบเพียงแค่นี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ